ภรรยาจอนนี่วอนสังคมอย่าซ้ำเติม หลังจากคดีรุกป่ากลายเป็นกระแสใหญ่ทั่วประเทศ จอนนี่มือปราบ หรือดาตบอดยุทธพลศรีสมพงษ์และภรรยาก็ต้องเผชิญแรงกดดันจากทุกทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่รัฐ กระแสในโซเชียลที่ถาโถม และการถูกจับตามองจากสื่ออย่างต่อเนื่อง จนหลายคนสงสัยว่าพวกเขาจะรับมือกับความตึงเครียดนี้อย่างไร ล่าสุด หลังจากภรรยาของจอนนี่ได้รับการประกันตัวชั่วคราว เธอก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเปิดใจต่อสังคม วอนขอให้ทุกคนอย่าซ้ำเติมกันเกินไป คำพูดนี้ฟังดูเรียบง่าย แต่กลับสะกิดใจใครหลายคน เพราะมันมาจากปากของผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงในชีวิตมา ในข้อความ เธอยอมรับว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นจริง ในบางขั้นตอนของโครงการรีสอร์ท แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาร้าย หรือหวังผลประโยชน์บนความเดือดร้อนของคนอื่น เธอเล่าว่าตั้งใจจะพัฒนาพื้นที่บ้านเกิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว และสร้างรายได้ให้คนในชุมชน แต่กลับกลายเป็นว่าการกระทำนั้นนำมาซึ่งการถูกจับกุมและตกเป็นข่าวใหญ่โต เธอยังพูดถึงความรู้สึกของการถูกวิจารณ์อย่างรุนแรงในโซเชียลว่า มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาก เพราะหลายความเห็นมาจากคนที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงทั้งหมด แต่ใช้เพียงข่าวหรือภาพบางส่วนมาตัดสินคน ซึ่งในมุมของเธอ นี่คือสิ่งที่ทำร้ายกันเกินความจำเป็น การขอความเมตตาและความยุติธรรมจากสังคม จึงเป็นสิ่งที่เธออยากฝากผ่านโพสต์นี้ ดิฉันในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งก็รู้สึกได้ว่า การเป็นภรรยาของคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ต้องรับแรงกดดันทั้งจากสื่อและคนรอบข้าง แถมยังต้องพยายามยืนหยัดเพื่อครอบครัว และในกรณีนี้ เธอยังถูกจับกุมและถูกตั้งข้อกล่าวหาไปพร้อมกับสามีอีกด้วย จึงไม่แปลกที่เธอจะขอให้สังคมลดความรุนแรงในการตัดสินลง อย่างไรก็ตาม กระแสในโลกออนไลน์ก็ยังคงแบ่งออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน ฝั่งหนึ่งเห็นใจและเข้าใจความตั้งใจของเธอ แต่อีกฝั่งกลับมองว่า ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้นไม่สามารถแก้ตัวด้วยเจตนาดีได้ เพราะกฎหมายต้องมาก่อน ความเมตตาควรมาหลังจากที่ทุกอย่างพิสูจน์ชัดแล้วว่าผิดหรือไม่ โพสต์ของเธอยังสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการตัดสินกันด้วยข้อมูลไม่ครบถ้วนในสังคมปัจจุบันค่ะ ข่าวและคอมเมนต์ในโซเชียลสามารถสร้างภาพลักษณ์บางอย่างให้คนได้ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่การแก้ไขหรืออธิบายข้อเท็จจริงกลับใช้เวลานานกว่ามาก และบางครั้งก็อาจสายเกินไปที่จะเปลี่ยนความคิดของผู้คน